พื้นที่ค่ายเสนีรณยุทธแห่งนี้กองบังคับการตำรวจภูธรเขตสี่ได้รับอนุญาตให้เข้าใช้ประโยชน์ โดยจัดตั้งกองร้อยฝึกพิเศษเพื่อทำการฝึกอาวุธและยุทธวิธีการรบแบบกองโจรให้กับข้าราชการตำรวจภูธรและบรรจุตำรวจรักษาดินแดน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พันตำรวจโทบุญณะตาละลักษณ์ได้เสนอขออนุมัติใช้ราชทินนามของพันตำรวจเอกหม่อมราชวงศ์เสวตเสนีวัชรีวงศ์หลวงเสนีรณยุทธในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อธิบดีกรมตำรวจได้เดินทางมาเป็นประธานในการกระทำพิธีเปิดค่ายฝึกและอนุมัตินามค่ายแห่งนี้ว่าค่ายเสนีรณยุทธ ในการจัดตั้งหน่วยครั้งแรกนั้นได้รับมอบภารกิจในการปฏิบัติการต่อสู้เพื่อเอาชนะผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนซึ่งเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจตระเวนชายแดนที่ได้ต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่น้องทหารพลเรือนและอาสาสมัครอย่างห้าวหาญ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สถานการณ์การก่อการร้ายของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ยุติลง ผลการต่อสู้รบกว่า ยี่สิบ ปีได้ทำให้กำลังพลของตำรวจตระเวนชายแดนค่ายเสนีรณยุทธได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก พันตำรวจเอกขจรไสยวัฒน์ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ในขณะนั้นจึงได้สร้างอนุสรณ์สถานเพื่อเชิดชูเกียรติและรำลึกถึงการเสียสละอันยิ่งใหญ่ในวีรกรรมของเหล่านักรบตำรวจผู้กล้าหาญโดยตั้งชื่อว่า อนุสรณ์สถานวีรชนค่ายเสนีรณยุทธ นอกจากเกียรติประวัติด้านการรบแล้วค่ายเสนีรณยุทธยังเป็นแหล่งก่อกำเนิดประกายความคิดในการก่อตั้งกิจการลูกเสือชาวบ้านเป็นครั้งแรกในประเทศไทย โดยพันตำรวจเอกสมควรหริกุล อดีตผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ปัจจุบันจนปัจจุบัน การเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเราวีรชนตำรวจตระเวนชายแดนเมื่อครั้งอดีตได้นำมาซึ่งความสงบสุขแก่พวกเราในปัจจุบันสมควรที่อนุชนรุ่นหลังจะได้พึงจดจำและระลึกถึงในคุณงามความดีแห่งการเสียสละของนักรบผู้กล้าค่ายเสนีรณยุทธ นอกจากที่กล่าวมาแล้วหน่วยยังมีประวัติและเหตุการณ์สำคัญประกอบไปด้วย เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบห้า พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจการลูกเสือชาวบ้านณกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ค่ายเสนีรณยุทธทั้งสองพระองค์ได้ทรงประทับณอาคารห้องประชุมหลังเก่าที่ดัดแปลงมาจากอาคารจอดรถยนต์ด้านข้างอาคารที่ทำการกองกำกับการหลังเดิมปัจจุบันคือห้องประชุมดุรงควิบูลย์ พันตำรวจเอกสมควรหริกุลนั่งพับเพียบกับพื้น เพื่อเล่าถึงเหตุการณ์ดำเนินการฝึกอบรมและการดำเนินการของกิจการลูกเสือชาวบ้านถวายตลอดเวลาและได้พระราชดำเนินเยี่ยมชมกองบังคับการค่ายเสนีรณยุทธอาคารหอเกียรติยศณปัจจุบัน เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ได้เสด็จดำเนินเยี่ยมข้าราชการตำรวจกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่และพระองค์ท่านได้รับสั่งตำรวจตระเวนชายแดนที่เคยปะทะกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และได้รับความทุกข์ยากลำบากในการปฏิบัติหน้าที่ให้ทรงทราบ เนื่องจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ เป็นหน่วยที่มีเกียรติประวัติและความสำคัญมามากมาย เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พันตำรวจเอกสุพัฒน์ ม่วงสมัยผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ ในขณะนั้นได้ดำเนินการปรับปรุงอาคารไม้กองบังคับการค่ายเสนี เพื่อจัดทำหอเกียรติยศไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติของค่ายเสนีรณยุทธโดยได้รับงบประมาณค่าก่อสร้าง หนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพัน บาทจากงบประมาณกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอดีตผู้บังคับหมวดเคลื่อนที่เร็วโดยได้รับการสนับสนุนพลตำรวจโทนิพนธ์สิริวงศ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนประกอบพิธีเปิดหอเกียรติยศโดยพลตำรวจโทสุทินเขียวรัตน์ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนขณะนั้นเป็นประธานเปิดหอเกียรติยศโดยภายในอาคารหอเกียรติยศจะประกอบไปด้วยรายละเอียดข้อมูลจำนวน สิบสี่ จุดประกอบด้วยจุดที่หนึ่ง กิจการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จุดที่สองประวัติค่ายเสนีรณยุทธจุดที่สามภารกิจของหน่วย จุดที่สี่ จุดที่ห้าอาวุธปืนประจำกาย จุดที่หก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จเยี่ยมกองร้อยที่สองกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ จุดที่เจ็ดพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจุดที่แปด สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จเยี่ยมกองร้อยที่สองกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ จุดที่เก้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชดำเนินเยี่ยมกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขตสี่ จุดที่สิบสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จุดที่สิบเอ็ด ทำเนียบผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสี่ จุดที่สิบสองทำเนียบผู้กล้าค่ายเสนีรณยุทธจุดที่สิบสาม รูปหล่อพลตำรวจโทสมควรหริกุล จุดที่สิบสี่ กิจการลูกเสือชาวบ้าน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พันตำรวจเอกเพิ่มศักดิ์ตาตะนันผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ ขณะนั้น ได้มีดำริให้จัดเตรียมและปรับปรุงอาคารไม้หลังดังกล่าวเพิ่มเติม โดยจะใช้อาคารไม้หลังนี้จัดทำพิพิธภัณฑ์ค่ายเสนีรณยุทธทั้งหลังเพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังหน่วยงานข้าราชการตำรวจทหารพลเรือนสถานศึกษาหรือคณะผู้ที่สนใจที่เดินทางมาศึกษาดูงานค่ายเสนีรณยุทธให้เป็นระดับสากลมากขึ้น เดิมชั้นสองเป็นหอเกียรติยศและชั้นล่างเป็นสำนักงานงานธุรการกำลังพลวินัยและสวัสดิการจึงได้ปรับย้ายให้งานธุรการกำลังพลวินัยและสวัสดิการไปตั้งสำนักงานณห้องอาเซียนและอาคารไม้หริกุลได้ดำเนินการเริ่มปรับปรุงอาคารตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในอาคารและปรับปรุงภูมิทัศน์รอบอาคารซึ่งปัจจุบันพันตำรวจเอกกวีพงษ์ชลการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ ได้มีดำริให้ดำเนินการสานต่อขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการพวกเราชาวค่ายเสนีรณยุทธจะสืบสานเจตนารมณ์ของเหล่านักรบผู้กล้าค่ายเสนีรณยุทธ และดำรงไว้ซึ่งความเป็นตำรวจตระเวนชายแดนดังคำกล่าวที่ว่าความอยู่รอดของชาติและความผาสุกของประชาชนอยู่เหนือชีวิตและความเหนื่อยยากของตำรวจตระเวนชายแดนทุกนาย